ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องจ๋า สำหรับคุณพี่ท่านนี้เพิ่นบอกว่าได้รับเม็ดถั่วแล้ว มีเม็ดพริกสีม่วงแถมมานำ พี่น้องจ๋า ถ้าได้รับแล้วเม็ดพริกสีม่วงสามารถเพาะได้เลย อีหล่าทดสอบอัตราการงอกให้พี่น้องเรียบร้อยนี่จ้ะ งอกดีเกือบ 90 ไปหา 100 เลยพี่น้องจ๋า 100% เลยนะเนี่ย นี่ลักษณะต้นของเพิ่นเด้อพี่น้องจ๋า ลักษณะต้นของพริกสีม่วงต้นสูงต้นใหญ่พี่น้องจ๋า ลูกดกลูกเยอะพุ้นนะ ตอนดิบเพิ่นสิเป็นสีม่วงนะคะ ถ้าแก่แล้วสุกแล้วเพิ่นจะเปลี่ยนเป็นสีส้มสีแสดพี่น้องจ๋า อัตรางอกดีแฮง อีหล่าแถมไปประมาณ 30 เกือบ 40 เม็ดนะคะ ก็คือสิเพาะได้เกิดได้ประมาณจักกายเคิ่งอยู่ดอกเนาะพี่น้องจ๋า ถ้าผู้ใดอยากได้เม็ดพริกสีม่วงแบบนี้ อีหล่าแถมฟรีเด้อพี่น้องจ๋า แถมฟรีไปกับถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง ถ้าผู้ใดอยากได้เม็ดพริกสีม่วงไปปลูก พี่น้องจ๋า กดสั่งเม็ดถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างได้เลยพี่น้อง เพราะว่าอีหล่าแถมไปพร้อมเนาะ ตอนนี้ก็เหลือบ่หลายแล้ว ฟ้าวๆ สั่งเด้อ ถ้าเบิดก่อนนี่จะบ่ได้พี่น้องจ๋า เพราะว่าอีหล่าแจกรอบเดียว รอบต่อไปอาจจะขาย พี่น้องที่ติดตามเข้ามาใหม่อาจจะบ่ทันเคยเห็นนะคะ ว่าถั่วพุ่มฝักยาวเป็นแบบใด เดี๋ยวอีหล่าพาไปเบิ่ง ปะพี่น้องจ๋า
นี่ก็เป็นลักษณะของถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างพี่น้องจ๋า ลูกใหญ่ลูกยาวฝักสีขาว ปลูกง่ายบ่ต้องใช้ไม้บ่ต้องใช้ค้าง กินกะแซ่บเด้อพี่น้องจ๋า กรอบหวาน บ่เหม็นเขียว ปลูกไปแน่ดูแลไปนำ 2 เดือนก็ได้กินจ้า สำหรับผู้ใดที่อยากได้หรือว่าสนใจไปปลูก พิกัดอีหล่าเอาไว้ให้อยู่กะต่าฝั่งซ้ายมือเด้อ ด่วนๆ เด้อพี่น้องจ๋า ถ้าผู้ใดอยากได้ไปพร้อมเม็ดพริก เพราะว่าเม็ดพริกจะเบิดแล้ว